นี่เจอคือเฮือนพัก ฝั่งซองฝั่งน้ำโขง
เอาพี่น้องเอ้ยอันน่ะตอนนี้เฮาก็ได้อ้อแต่บ้านพักละ ซื้อบ้านพักเพิ่นฮักสองฝั่งน้ำโขงคือจังว่าประมาณนี้แหละเส้นทางไปเมืองหงสานี่นะไปกับวงเวียนนี่เด้อพี่น้องเอ้ย ถ้าเฮาเลี้ยวซ้ายไปพุ่นน่ะลงมันน่ะไปบ่แม่นลงไปลงพระบางพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเฮาอันน่ะ ไปตลาดก่อนพี่น้องเอ้ยไปตลาดก่อนไปหาซื้อแนวอยู่แนวกินกินข้าวอันน่ะก่อน ไปตลาดอันน่ะ อยู่เมืองไชยาแขวงไชยะบูลีพี่น้องเอ้ย ไปหาเลาะซื้อปิ้งซื้อจ้ามซื้อข้าวเหนียวกินก่อน เฮาพักเมื่อคืนนี้นะคืน60,000บ้านพักอ่ะนะ ฮักสองฝั่งน้ำคลองนะคืน60,000ห้องพัดลมคือเก้าพี่น้องเอ้ย อยู่แถวอ่ะนะข้างทางนี่ก็หานอ่ะนะปิ้งปูปิ้งปลาก็หลายดิพี่น้องเอ้ย หานอ่ะนะขายข้าวขายน้ำนะ เดี๋ยวเฮาสิอ่ะนะว่าสิอ่ะนะไปหาเลาะซื้ออยู่ตลาดแล้วก็เยอะเลาะเบิ่งตลาด เด้อนะ ตลาดก็คือนี่แหละนี่ อยู่เบิ้งอ่ะนะซ้ายมือนี่พี่น้องเอ้ย อ๋อเฮาทางเลิกก็นี่ก็เอานี่เลยบ่ บดจอดรถจักรอยู่สิเลิกก็เฮานี่เลย บ่เคยเฮาจักเทื่อพี่น้องเอ้ย โอ้ จอดอยู่สิเลยอยู่เนอเนาะ โอเคออกมาจึงจ่ายบ่ อ๋อเจ้าเจ้า โอ้เพิ่นเลิกตลาดก่อนแล้วพี่น้องเฮามาสวายแล้วอันนี้นะ เพิ่นเลิกตลาดแล้วพี่น้องเอ้ย อยู่นะข้างแถวนี้ก็เป็นนะ เป็นห้องเฮือเสานะอยู่ทางในก็เป็นนะ ร้านขายเครื่อง นะเครื่องแต่งกายนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เป็นโม่งเป็นทรงเสื้อผ้าหน้าแพร่ เขามาสวายพูด มาสวายพูดเพิ่นจะเลิกตลาดแล้ว
จะบอกกลางสันหลังเนาะ
เออ เพิ่นปิดตลาดเลย มะม่วงธรรมชาติบ้านเฮา โอ้ปลูกเองบ่ มันก็แซ่บอยู่บ่ ขายเป็นกิโลกิโลเท่าเลยนี่นะ โลเท่าเลย โล10,000หน่วยนึงก็ได้แล้วโลนึงเนาะ ลองซื้อซิมหน่วย ตัวใดสุกนะ ตัวที่มันพอดีแซ่บหั่นนะ นี่บ่
มันเลือกเหมือนแล้วก็ข้างใน
โอ้แต่ละหน่วยก็เรื่องแล้วเนาะ เอาหน่วยนี้แล้วสักคือสีอันนั้นหน่วยนี้บ่หน่วยนี้ เอาหน่วยนึง
นี่9 ขีดเอาน้ำแต่8,000ค่ะ
โอ้9 ขีดเอา 8,000 <laughs> บ่ฮอดโล
เรากินเยอะต้องใส่ได้หมกหมู
เอ็ดคือจังหวะ <laughs> ใจ โอ้ตลาดยาวๆไปพุ่นเลยลายบ่อนตลาดนี่ เติมเช้านี่คนหลายตอนนี้มันแดดร้อนเลย ป่าใน
เขาไปซื้อเล็ก ก็เข้าเหรอเด้ เอาเงินพาดมาไปซื้อเล็ก
โอ้
ซื้อตั้งแต่เช้านั้นลืมอายุ
สินเล่นอ๋อกินคักเท่าได้นี้เนาะ ต้องอยากแก่งเด้
ไปเปอร์เซ็นต์อีซุปสับเขาจอก อันนั้นอันทั่วแล้ว
อันนี้เด้งูเหลือมแซ่บได้นี่ได้ต้นเขาเลยนี่นะ
ตอนนึง50
โอ้กับแพงที่สนอ
เล่นนี่นี่แม่ เข้าใจเด้อแม่มัน
โอ้ ไปปิ้งปิ้งแล้วบ่เฮาต้มสวาได้นี่เนาะ
เออปิ้งแล้วต้มซัวเอา ให้หน่อยไปซื้อ
บ่มีบ่อนแต่งกินเนี่ยนี่ <laughs> หาล้อเล่น
ป้าแซ่บๆแน่
ปิ้ง
ปิ้งป้าแล้วมาซื้อส้มผักให้กำกัน
<laughs>
เอา16,000เอา
เอาบ่เอาปิ้งขาเป็ดแล้วซื้อกับข้าวเหนียวเอาบ่
เอาส้มผักกาดกำได้ไอ
<laughs> เอาปิ้งขาเป็ดขานึง ยังอุ่นอยู่บ่บ่อุ่นแล้วเนาะดนแล้วเนาะ
เขากำนี่เป็นกำแน่
<laughs> เอา ส้มผักเด่นห่อเท่าเลอส้มผักนะ
ต้องท่องหาผ่าน
เอาสองถุง
เอาข้าวกำนี่แดง
<laughs>
ข้าวกำละลายเด้เนาะ
ยันกินบ่เมิด เด้ได้แล้วบาดนี้นี่ <laughs> ยังข้าวเหนียวบาดนี้
เนี่ยดำอยู่เด้เนาะ
<laughs> ข้าวเหนียวอยู่นอกหลายๆเนาะ
อยู่ทางข้างนอกนี่ทางคนทางเข้ามา
ทางออกนะเนาะ
ทางออกก็มีทางเข้าเลยทางเข้าทางเข้า
ทางเข้าเนาะ <laughs> ทางออกเดี๋ยวเพิ่นให้ออกจะใส่ตัวนี้บ่ โอ้ เพิ่น
ขอบใจ
ทางนี้ก็ได้เนาะ
เอาเลิกตลาดมาได้เลย
อยู่ทางในนี่เพิ่นขายเบิดมือแล้วเนาะ ว้ายเลิกเบิดแล้วบาทนี่
น่า จุ่มเร็วไปเนี่ย
ให้เน็ตเด้อ
อุ้ย
บรรทุกลายขนาดเนาะ <laughs> เอาบ่นักปานใดดอก พออยู่ไปฮอดรถอยู่ <laughs> เพิ่นเลิกตลาดละ โอ้มักเผ็ดขี้หนูปอตัว ลายแท้มักเผ็ดขี้หนูนะ <laughs> โอ้นี่พี่น้องเอ้ย มักเผ็ดที่เผ็ดที่สุดเด้อนี่นะ หน่วยหนึงก็ได้ใจโลด <laughs> ขายเป็นโลบ่แม่
เจ้า
โลเท่าเริ่มมักเผ็ดขี้หนูนะ
อันนี้40นี่45
แพงกว่ามักเผ็ดตัวนี้ได้เนาะตัวนี้บ่
แพงกว่า
ไม่ยังเฮ็ดบ่
เห็ดเพาะ
โอ้มันคือหน่วยเยอะนะเยอะเยอะแท้ดอกเยอะแท้เนาะ ขมแล้วประจักเนาะ
บ่
โยอย่ามัน
กินซุมือเข้าซื้อซุมือ
เท่าแล้วนะ
เอาหรอก
เขาคิดว่าหมากกระบกพุ่นซะดอก <laughs> โอ้ยังอ่อนอยู่เนาะ
คิด4,500 4,000
<laughs> เอามัน บอนไข่เล่ก็มีแล้ววันนี้ <laughs> มักทั่วบ่เล่นะไม่ยัง <laughs> ป่ามาแล้ว ป่าอีกแล้วนี่
ปลาอันเพิง
วันเราเห็นอยู่นะบ้านนาโตเมื่อวานนี้นะบ่ นี่พี่น้องเอ้ยนี่
เอาแต่10,000มาขาย
ขายอยู่พุ่นได้ขายอยู่พีได้เนาะ
บ่มีหยังนะในคนลางมันก็ดีน่ะ
ตอนเช้าล่ะขายอยู่พีมันตลาดเยอะเด้เนาะ อยู่พุ่นล่ะมันสิน้อยกว่าตัวนี้
นั่งนี่เลยสักว่า
ปลาน้ำของปลาแค่ปลาขาว คุณเนาะ ขนาดโหมันก็บักเยอะนึงอันนี้นะ ต้องไปต้มคักๆนี่ โหกับซีนมันตัวเลือกแพงกว่ากัน ติดกิโล ซีนและแพงเนาะ
กินละแพง
ก็ไม่ได้เอาได้ จะได้เท่าไหร่ พอพันเอาเขา
ตำบักหุ่ง
ขอบคุณขอบคุณสิเบิดแล้ว <laughs> โอ้ปลาเด็ก
เอาบ่ ซื้อซอยเด้
<laughs> หาเลาะลิ้นก่อน โอ้ตลาด เลิกเลยพี่น้องเอ้ย ทางเข้าหานขายโทรศัพท์ เต็มอื้อเลย เนี่ยซื้ออยู่นี่ซื้อเข้าเนี่ยแหละ
เอาปิ้งหมูพุ่นเอา
ซื้อข้าว ข้าวฮ้อน ซื้อข้าวก่อน โอ้ข้าวปุ้นก็มี
มันแต่จะกินข้าว
ซื้อน้ำพร้อม
เอานำวะ
บ่เอาน้ำตุ๊ก กับข้าวแด แล้วรีซื้อข้าวเท่าเลย
เลิกทานมากับบ่หมดค่ะ
เอาน้ำใส่ถุงยางให้ได้ ตุ๊กนี้ โอเค ขอบใจ
ค่อยวิดีโอพอแล้วว่าค่อยแบบที่ยาเพิ่นเมื่อเท่านั้นก็เป็น
เป็นตาแซ่บเลย ซีนหมูเป็นนานาปิ้งซีนหมูนี่พี่น้องอะ หอมทวนๆเป็นตาแซ่บเลย เอาพี่น้องเอ้ยแต่เฮาก็ได้อันน่ะซื้อแนวอยู่แนวกินแล้วละบัดนี้แต่เฮาก็อันน่ะ ย่างไปซื้อรถจักรไปกินข้าวก่อนบัดนี้ ไปหาบ่อนกินข้าวบัดนี้พี่น้องเอ้ย เอาอ้อแต่ตลาดก่อนพี่น้องเอ้ย เอ๊ะคนภาคเจ็ดปีอยู่นี่ นี่ เฮ้
เด้อ
เขาออกมาแต่นาตลาดกะเฮาแต่ขี่รถไปอะนะ หาบ่อนนั่งกินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ยพูดละ เขาซื้อแนวกินแนวนี้นะมันบ่มีบ่หนังเขาซื้อกินนะแนวกินอยู่ตลาดนะมีอยู่บ่หนังอันเป็นร้านอาหารแต่เฮาก็ บ่ได้กินแบบหนังร้านอาหารนะเขาซื้อกินแบบมันนะตลาดทั่วไป ซื้อปิ้งซื้อจ้ามเลยไปหาบ่อนน่ะนะซอแนวซอกกินเองไปหาบ่อนนั่งกินเอง เมืองไชยะบูลีแขวงไชยะบูลีพี่น้อง
ส่งโอ้
ทางเส้นนี้ก็เป็นเส้นทางที่ใหญ่เลยพี่น้องเออ เป็นทางสี่เลนเป็นทางที่ใหญ่ก็มู่ในอาณาเมืองไชยะบูลีพี่น้องเออเป็นเส้นทางผ้าใจกลางตัวเมืองเลยคือซีเมนต์นี่ สี่แยกไฟแดงถ้าว่าเฮาเลี้ยวซ้ายก็ล่ออนาลงไปพุ้นเลยพี่น้องล่อไปแล้วก็อ้อเซอร์อนา วงเว้นตัวนั้นเลยถ้าว่าเฮาเลี้ยวขวาก็ไปอนา อ้อไปเซอร์แล้วก็สิลงอนาเมืองปากไล่ก็ได้เลี้ยวขวาไปนี่เราอ้อไปพุ้นเลยพี่น้อง แต่ว่าเฮาไปซื้อนี่ไปอนา สุดทางเยอะอยู่หั่นแล้วก็ห้องลาห้องการก็หลายได้ กายโคน้ำพุงไปนะพี่น้อง ท้าไฟเขียว เขียวแล้ว ตามเลบแม่น้ำหุงนี่ร้านอาหารหลายได้พี่น้องเอ้ย เป็นนาโอ้เพิ่นให้เป็นห้องเพื่อเสาก็มี แม่น้ำไหลภาคกลางพี่น้องเอ้ยโอ้งามหลายงามหลายพูด เข้ากับสีซ้อหากินข้าวอยู่เขตนี้แหละบริเวณแถวนี้แหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันหมดีได้เบิ่งเบิ่งนั่งกินข้าวอยู่ซิเลยเนาะบาดนี้ โอ้มีแล้วพี่น้องเอ้ยนั่งกินข้าวขนาแคมทางเลยนี่ นี่เฮาสินั่งกินข้าวอยู่นี่นี่ มีตั้งอีกหน่อยนึงนี่ ว้าย เฮาว่าเสียนาไปนั่งกินข้าวเบิ่งอะนาน้ำหุงแล้วก็ส้มวิว <laughs> แท้จริงบ่มีบ่นางพี่น้องเอ้ยอ้าวบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังกินแบบง่ายๆพี่น้องเอ้ยบ่เป็นพี่เลยเนาะเดี๋ยวเฮาสินั่งกินข้าวแคมทางนี้ละ นี่ก็ดีคือกันมาจึงได้เบิ่งรถเบิ่งล่างได้หั่นนะรถกายมากอ่ะเหลียวเห็นน้ำ อันน่ะ แนวกินของเฮาก็ มีอันน่ะปิ้งขาเป็ดพี่น้องเอ้ย10เท่าใด15 16,000เพิ่นขาย แล้วก็มีส้มผัก มีอันน่ะ ซุปผักได้พี่น้องเอ้ยซุปผักหรือว่าก้อยผัก <laughs>
เที่ยวนะไม่จัง
ส้มผักอะนะ พี่น้องเอ้ยกินแบบง่ายๆ นี่
มากินข้าวนำกันเด้อ FC ทุกคน
อันนะกิน ขาก็ โอ้แซ่บอยู่เอามาพี่น้องกินข้าวน้ำเดียว
ข้าวนำกันนะ
พอดีเยอะข้าวเลย การเดินทางของเฮาก็เดินทางมาแต่บ้านผู้ใดบ้านนานาปอดเมืองอัสสะพรแขวงสะหวันนะเขต เป้าหมายปลายทางก็คือแขวงอุดมไซ แต่ตอนนี้เฮาเดินทางมาฮอดเมืองไชยาแขวงไชยะบูลีแล้วพี่น้องเอ้ยก็เคยอยู่ฮอดอุดมไซแล้วเด้อ มื้อนี้เฮาก็สิฮอดหลวงพระบางแล้วมื้อนี้ก็ แต่เฮาเดินทางนี่ก็ส่วนหลายเฮากินข้าวนี่ก็กินแบบนี้เลยพี่น้องซื้อแนวกินตามแคมทางเจ้าบ่ได้นั่งหาอาหารนะ ซื้อแนวกินตามแคมทางแล้วก็มาหาเซาะหาบ่อนอยู่บ่อนกินนะบ่อนเลิกเป็นตะนั่งกินข้าวคือนั่งกินนะอยู่เถงไห้เถงหน้าตามแคมทางก็ได้นั่งได้
กินแบบธรรมชาติ โอ้
เอาโอเคพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็เฮา ได้ออกมาแต่บ้านพัก ฮักสองฝั่งคลองนี่แหละ ฮักสองฝั่งแม่น้ำโขงซื้อบ้านพักนะทางไปเมืองหงสา แล้วก็ออกมาซื้อแนวกินอยู่ตลาดที่เยอะที่สุดของไชยะบูลีพี่น้องเอ้ย แล้วก็เฮาก็ขี่รถมาเสาะหาบ่อนกินข้าวแล้วก็มากินข้าวอยู่นี่แหละ สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอขอบเจอหลายๆที่ชมแต่ต้นจนจบพี่น้องเอ้ยขอขอบเจอขอขอบเจอ